ศูนย์สองหกเจ็ดแปดหกเจ็ดหกหนึ่ง นะคะตอนนี้โทรเข้ามาได้เลยค่ะ
ครับ
เปิดสายแล้วนะคะ รีบโทรเข้ามาหน่อยไปโทรตอนท้ายๆเดี๋ยวพูดคุยกันไม่รู้เรื่อง
อืม
แล้วก็เวลาก็จะไล่หลังไปด้วยเรื่อยๆนะคะ
ใช
หรือว่าส่ง เอสเอ็ม
่
เอส เอ็ม เอส มา สี่สองสามศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ลิ้นพันแล้วเห็นไหมอาจารย์นะช่วยหนูพูดหน่อยสิ
ลิ้นพันกันละเอ๊ะ <laughs> อันนี้ใครเนี่ย
อากาศร้อน อากาศร้อนนะคะใจก็เลยร้อน
<laughs> เลยทำให้คุณออยเพี้ยนเหรอ
ไม่เพี้ยน ไม่เพี้ยนหนูไม่เพี้ยน
<laughs>
นะขอบคุณทุกทุกท่านนะที่อุตส่าห์แชร์นะคะครูท็อปแชร์แล้วนะอ่ะขอสายแรกเลยค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม เชิญเลยครับ
ครับพอดีจะรบกวนหาสอบถามเกี่ยวกับพระเครื่องของหลวงพ่อปาน
อืม ครับ
พิมพ์ไก่หางห้าเส้นนะครับพอดีว่าเบื้องต้นไม่แน่ใจส่งส่งรูปภาพเข้าไปทางเพจให้รับชมพอดีว่า
อืม อืม
อ่าเป็นพระของคุณพ่อครับก็เลยว่าคุณพ่อก็อยากทราบว่าตอนนี้อ่าราคาเช่าบูชาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่แล้วครับ
มันสภาพมันเละๆเลยนะ
อ่าสภาพ
อืม
สภาพก็ก็ก็คมชัดเนื้อเต็มนะครับ
ไม่เต็มนะ อันนี้ <laughs> สภาพไม่ค่อยดีนะครับสภาพไม่ค่อย
เนี่ยอาจารย์ดูอยู่ อืม
อ๋อ
ดี ผม ผมดูต้องดูองค์จริงนะองค์เนี่ย ผมว่าน่าจะอุดผงใหม่ด้วยด้านบนเนี่ย แต่ถามว่าพระมีโอกาสแท้ไหม
อืม
มีโอกาสแท้นะครับ เพียงแต่ว่าเขาผ่านการใช้มาพอสมควรเนี่ยเห็นไหม
อืม
ยันเขาก็หายไปแล้วเนี่ย
อ๋อ
หายไปแถบนึงเนี่ย
อืม
พระเขาล่อยๆแล้วอ่ะอืม
อ๋อครับ
นะครับ ถ้าสภาพแบบนี้ใช่ไหม
อืม ครับ
ห้าเส้น ห้าเส้น อันนี้ผมว่าจะอยู่ น่าจะอยู่ประมาณสักหมื่นกลางๆนะ ไม่น่าข้ามห้าหมื่นนะครับ
อ๋อ
อืม ครับ นะลองถามดูหลายๆคนก็ได้นะครับ
ประมาณ
สภาพเขาแบบร่อยจริงๆนะครับ
อ๋อครับครับครับ
ยันยัน ยันเขาติดแบบไม่ครบอ่ะ เขาหายไปแถบหนึ่งนะครับ หายไปแถบหนึ่งผงก็น่าจะเป็นผงใหม่นะครับ
อ๋อ อืมครับ
นะดูจากการอุดเนี่ย ถ้ามันนูนๆแบบผิดปกติอย่างเงี้ย หนึ่ง หนึ่ง ถ้าไม่เก๊เลยก็อุดใหม่ แต่พระเขาพิมพ์ พิมพ์โอเคแหละ พิมพ์ดี พิมพ์ค่อนข้างดีนะครับ หลังก็ดี หน้าก็ดีนะครับมีโอกาสแท้นะครับ
อืมครับ อ๋อครับก็อยู่ประมาณ
ครับผม ครับ อ่าไม่ไม่
หมื่นกลาง
อ่า ใช่ หมื่นต้นถึงหมื่นกลางนะครับ
ๆอ๋อครับ
ครับผม
โอเค
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับพอดีว่าจะได้อ่าช่วย
ครับ
confirm ว่าประมาณไหนพอดีว่าไม่ค่อยมีความรู้เรื่องเรื่องเรื่องพระเครื่องเท่าไหร่
อ๋อได้ได้ส่งส่งมาหลายๆรูปก็ได้นะครับ เป็นผ้าเหรียญผ้าอะไรได้หมดนะครับ คุณพี่ครับ
อ๋อ ครับมีก็ก็พอมีอยู่เหมือนกันครับไม่ไม่แน่ใจว่าสะดวกตอนนี้เลยไหมครับหรือว่าจะต้องมีคิวอื่นไหม
ครับ ไม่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 สะดวกสะดวกตอนหลังครับ
อ๋อ <laughs> ได้ได้ครับยังไงเดี๋ยวขออนุญาตส่งเพิ่มเติมไปไปในในเพจแล้วกันนะครับ
ครับ ได้ครับขอบพระคุณ
ค่ะ
โอ
ครับ
นะคะ
เคขอบคุณมากๆเลยครับ
ค่ะสวัสดี
คร
สวัสดีครับ
ค่ะนะคะ
ับ
ให้พี่เขาไปเช็คได้ recheck ได้อีกนะคะ
อืมเอาไป recheck กับท่านอื่นๆก่อนนะครับว่าราคามันตรงกันไหมนะ
หลังจากที่อาจารย์บอกแล้วนะคะ อ่า ได้ นะคะอ่ะปรกใบมะขาม วัดอนงกะไหลทองพิมพ์สามชั้น
สามชั้น เอาไปชั้นละหมื่นห้านะครับ
อ่าชั้นละหมื่นห้านะคะ
เนี่ย สามชั้นก็ห้าหมื่นบวกลบแล้ว
ค่ะ
อ่า
นะคะอ่ะจากสปปลาวนะคะ หลวงปู่ศิลา
อืม อืม
น่าเก็บไหมคะ
น่าเก็บเป็นอย่างยิ่งครับท่านเป็นพระ
อื ม
ใจดี
ค่ะ
นะครับเป็นพระใจดีเวลาเราสนทนาด้วยแล้วเรารู้สึกอิ่มเอมรู้สึกมีความสุขนะครับ
ค่ะ อืม
ท่านเวลาเราสนทนาธรรมกับท่านเนี่ยท่านจะสอนไปด้วยหัวเราะไปด้วยพูดคุยไม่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 
อืมอืม มีความสุข
มีความสุขไม่มีซีเรียสไม่มีอะไร
นะคะอ้าว นะคะ
ผมเนี่ยสัมผัสมาแล้ว
ค่ะ
แม้ว่าจะใช้เวลาน้อยครั้งที่สัมผัสท่านเนี่ย แต่เราเราคุยกันนานไง
อืม
พอสัมผัสแล้ว <laughs> หลวงพ่อเก่งเว้ย
อ่า
หลวงพ่อรู้ทุกเรื่องเลย
อ่า
สนทนาธรรมได้ทุกเรื่อง
ค่ะ
นะครับที่เราถามที่เราอะไรอย่างเงี้ย
อืม มีสายสองนะคะ สวัสดีค่ะ เชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผม
ไอเหรียญที่ลงอาจารย์เอามาออกเนี่ยมันปีพศอะไรครับ
หกศูนย์ครับ
แล้วแล้ว รุ่นสร้างรุ่นเดียวก็ไอ้ที่นาคเจ็ดเสียนข้างหลังเปล่าครับ
ไอ้หน้าเกศเสียนก็ข้อหกศูนย์เหมือนกัน
เสียน หกศูนย์เหมือนกันนะสร้างรุ่นเดียวกันหรือเปล่าครับ
อ่า เอ๊ะ
นาคเจ็ดเสียนนะมันเขาเขียนสองสี่หกศูนย์เหมือนกันนะครับ
ไอ้เจ็ดเสียนมันหก อ่าหกศูนย์ครับหกศูนย์
ครับนิยมไหมครับเหรียญทองแดงอ่ะ
ก็ค่ามันจะด้อยได้ด้อยลง มันมันสู้พวกนี้ไม่ได้หรอก นะครับ
รูปนี้ไม่ได้เลยครับ
อ่าราคาห่างกันเยอะพอสมควรนะครับ
โอ้ อ๋อครับ
แล้วทองแดงส่วนใหญ่เก๊เยอะด้วยที <laughs> เรื่องของเรื่อง
ครับครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เหรียญคุกเข่าหลวงพ่อแดง บล็อกทองคำเล่นหากันเท่าไหร่คะอาจารย์
คุกเข่าทองคำผมว่าน่าจะอยู่พันพันต้นถึงพันกลางๆนะ
อ่า
นะ
นะค่ะอ่ะพี่เทิดชัยสวัสดีอาจารย์นะคะพี่โกมินสวัสดีอาจารย์นะคะ คุณณัฐพงศ์บอก เอฟ ซี อาจารย์รันนะคะ
ขอบคุณครับ
อ่าจากสปปลาวนะคะ หลวงปู่อิ่ม
อืม
น่าเจ็บอ่าน่าเก็บไหมครับ
ปู่อิ่มก็น่าเก็บนะครับ
อ่าวัดทุ่งนาใหม่นะ ลูกศิษย์พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์
อ่าใช่ ใช่หลวงปู่อิ่มเนี่ยเอ๊ะท่านน่าจะยังอยู่นะ อยู่เปล่าเว้ย อยู่นะอยู่นะหลวงปู่อิ่มเนี่ย
ค่ะ
น่าเพิ่งจะออกพระไปล่าสุดเนี่ยถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
ค่ะ
น่าเก็บน่าเก็บเก่งมากสายใต้ผมก็ยังอยากจะเดินเนี่ยมันมีงานประกวดนครเนี่ย
อ่า ค่ะ
ถ้าถ้าเนี่ยตั้งใจจะไปไปหาหลวงปู่อยู่นะครับ
อ่าสายต่อไปเชิญค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฮัลโหล
เชิญเลยครับ
ได้ยินไหมครับผม
ได้ยินชัดเจนเลยครับถามได้เลย
เอ่อ ถามอาจารย์คำหมากคำข้าวที่ปิดทองมาองค์ละเท่าไหร่ครับ
ปิดทองมาผมว่าน่าจะอยู่ห้าหกพันนะ
เท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นรุ่นแรกอะห้าหกพัน จนถึงหมื่นแต่ถ้าเป็นรุ่น
ห้าพันถึงไหมฮะ
ก็ใกล้ใกล้เคียงครับใกล้เคียง
อ๋อครับผม รบกวนอาจารย์อีกนิดหนึ่งที่มาศตวรรษมีเข็มครับตอนนี้องค์ละเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบห้ามีเข็ม องค์ผมว่าน่าจะสองสามพันนะช่วงเนี้ย
อ๋อ
อืม
ครับผมครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับผม
ครับครับผม
สวัสดีค่ะนะเปิดสายอยู่นะคะ ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด
หกเจ็ดหกหนึ่ง
หก เจ็ดหกหนึ่ง นะคะพี่อโนไทยสวัสดีอาจารย์กับออยด้วยนะคะ คุณแอร์ เอฟ ซี อาจารย์รัน คุณณัฐพงศ์นะคะ เอฟ ซี อาจารย์รันจากเด็กวัดป่าวังน้ำเย็น
โอ้โหสวัสดีเลยครับผม
นะคะ ค่ะ คุณสาธิตนะคะสวัสดี
ศิษย์อาจารย์เดียวกันเลย
เสียอาจารย์เดียวกันนะคะ
แต่ผมเนี่ยอาจจะหลายเกจินิดนึง
<laughs> นะ
<laughs> ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ท่านอาจารย์สุริเจ้าคุณสุริยันนะครับอาจารย์ต้อมอย่างเงี้ยท่านอาจารย์เทียนชัยท่านเจ้าคุณโกมิน
ค่ะ อื ม ค่ะ
ท่านครูบา อริยชาตินะครับแล้วก็สุพรรณนะท่านอาจารย์ดิเลก
ค่ะ หลายท่าน ค่ะ อ่ะนะคะ
ครูบาอาจารย์ทั้งนั้น
ค่ะขอเชิญสายต่อไปค่ะ
นะครับกราบได้ทุกรูปนะครับ
อ่านะสวัสดีค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีครับ
เอ่อสวัสดีครับอาจารย์
ครับ
ผมอยากถามว่า หลวง หลวงพ่อลุนนะครับสมเด็จลุนนะเมืองเมืองลาวเล่นไหมครับ
ฝั่งลาวเหรอ
ครับ สมเด็จลุน
อืมมันผมไม่แน่ใจอ่ะว่ามันยังไงแต่บ้านเราไม่ค่อยเล่นน่ะ
ครับ
ครับ
มันเป็นหล่อทองคำสมัยเก่า
มันไม่รู้ดิประวัติท่านเลือนลางเข้าใจป่ะฝั่งนู้นก็ไม่มีจดบันทึกไว้นะมันไม่มีลายลักษณ์เป็นบันทึกอักษรเหมือนบ้านเรา
อืม
ครับ
นะเวลาเขาทำพระฝั่งนู้นเนี่ย รู้สึกว่าส่วนใหญ่ที่เขามีการจดมีการบันทึกเนี่ยน่าจะเป็นพวกปิดตาตระกูลปิดตามากกว่า
อืม
อืม
ครับ
น่ะ
ครับครับ ขอบคุณครับเท่านี้แหละครับ
ค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะอ่าพญาครุฑรุ่นมหาเศรษฐีเนื้อทองคำพิมพ์เล็ก
เอ๊ะทองคำ
อวราอาจารย์วรา
ทองคำพิมพ์เล็กทองคำพิมพ์อะไรนี่อันนี้อันนี้ผิดพลาดขออภัยนะผมว่าน่าจะอยู่หมื่นกลางจนถึงแสนนะ
ค่ะ
นะถ้าแพงกว่านี้ก็ต้องขออภัยแต่ไม่น่าแพงกว่านี้เพราะเป็นพิมพ์เล็ก
นะ อ่า
มหาเศรษฐีเหรอแต่ที่แน่ๆพรุ่งนี้ได้รุ่นล้างอาถรรพ์แน่นอนสององค์
อืม
นะครับอาถรรพ์ล้างอาถรรพ์สองหมายเลขตองสองทั้งคู่เลย
อือหือ
เขาส่งรูปมาแล้วเพียงแต่ว่าจะได้เป็นเจ้าของหรือไม่ก็อยู่ที่ตัวเลขแล้วแหละ
ค่ะ
นะอยู่ที่ราคานะครับ
ค่ะนะคะอ่าคุณพี่อำนาจนะคะสวัสดีอาจารย์ด้วยนะคะนะนางพญาเสน่ห์จันทร์ราคาเท่าไหร่คะ
อืม อืม เสน่ห์จันทร์เมื่อก่อนเนี่ยเป็นแสนนะครับนะเสน่ห์จันทร์เมื่อก่อนเป็นแสนแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยผมว่าน่าจะอยู่สามหมื่นสี่หมื่นนะครับหรือ
อืม อื้อหือราคาลงเยอะเลย
อ่าหมื่นต้นถึงหมื่นกลางอ่ะไม่เกินห้าหมื่นนะครับ
ค่ะ
อืม
นะคะเหรียญปู่แหวนพุทธกันดรกลมเล็ก นวะปีสองศูนย์เล่นกันเท่าไหร่เหรียญก็จะคล้ายๆพระพุทธบาทเขาบางทรายนะคะ
เป็นเหรียญกลมเหรอ ปู่แหวนใช่ไหม
ค่ะ
เหรียญกลมปีสองสองเนื้อนวะใช่ไหม
ค่ะอาจารย์
สองสองนวะทองแดงหลักร้อยนวะผมว่าน่าจะอยู่ห้าหกพันน่ะ
อ่า
นะครับ
ค่ะพี่จรูนสวัสดีอาจารย์นะคะคุณอภิชาติพี่วิชาญบอกว่าพิจิตรเม็ดข้าวเม่าเกตตรงราคาเท่าไหร่เล่นหากันเท่าไหร่คะ
ครับ อืม หมื่นต้นถึงหมื่นกลางๆนะครับ
อ่านะคะแล้วก็คุณกมลค่ะบอกว่าปีนี้เนี่ยพ่อเอียจะมาไหม
น่าจะยัง
อ่ายังไม่มา
น่าจะยังน่าจะหมุนไปหลวงพ่ออื่นก่อนนะครับเดี๋ยวนะตอนนี้ปู่ดูใช่ไหม
อ่านะคะบอก
ปู่ดู เอ๊ะมีอะไรตกค้างเนี่ยผมไม่รู้สิ
อืม
จริงๆสายสุพรรณก็น่าจะมาได้แล้วหรอมั้ง
ค่ะอ่าแล้วก็พี่สมพงษ์บอกว่าสวัสดีอาจารย์นะเด็กจากเด็กกำแพงเพชรค่ะพ่อหมีสวัสดีอาจารย์นะคะอ่าคุณแบงค์บอกว่าเหรียญชินราชที่อาจารย์สอนเนี่ยสภาพแบบเดียวกับของอาจารย์รับเช่าไหม
อืม ครับ ครับผม อืม เอามาดิรับเช่า
รับเช่า
อ่า เอามาเลยอ่า
นะ ค่ะนะคะอ่าอันนี้ตอบตอบไปแล้วนะคะคุณแบงค์คะตอบคำถามไปแล้วหลวงปู่ทวดค่ะเนื้อว่านปีศูนย์ห้า
อืม วัดเมืองอันนี้อยู่พันต้น พัน
ตอนนี้
อ่าพันสองพันนะครับวัดเมืองยะลาเป็นของดีที่จับต้องได้ของดีราคาถูกเลย
ค่ะ
นะ
ต่อไป อนาคตน่าจะสดใสไหมอาจารย์จากนี้
มันมันก็หายไปเรื่อยๆอ่ะหายไปจริงๆศูนย์ห้าเนี่ยผมว่าวัดเมืองเนี่ยโดยโดยหลักในความเป็นจริงแล้วน่าจะเล่นกันเป็นหมื่นได้แล้ว
อ๋อ อืมแต่ก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่เหรอ
อืม ก็ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็อยู่อย่างเงี้ย
เอ่อตอนนี้เปิดสายนะคะเหลือเวลาอีกห้านาทีโดยประมาณนะคะโทรมาได้เลยนะคะศูนย์
ครับ
สอง หก เจ็ด แปด หกเจ็ดหกหนึ่งนะหรือว่าส่ง
หกเจ็ดหกหนึ่ง
เอส เอ็ม เอส มาได้ สี่ สอง สาม ศูนย์ เจ็ด เจ็ด นะคะ
ครับ
อ่าคุณแบงค์บอกว่าส่งทางไปรษณีย์ส่งทางไหนดีอาจารย์
ส่งอะไรอ่ะ
ส่งพระที่ถามเมื่อสักครู่นี้เนี่ยพระพุทธชินราชน่ะ
ส่งรูปมาดูก่อนส่งรูปมาดูก่อน
เหรียญชินราชสภาพพอๆกับอาจารย์เนี่ย
อ่ะส่งรูปมาเดี๋ยวเบอร์ขึ้นให้ส่งรูปมาดูก่อนว่าจะให้ส่งไหมไปรษณีย์ถ้ามันถ้าถ้ามันแท้ก็มีโอกาสแท้อย่างเงี้ยจะให้ส่งแต่ถ้ามันมันดูแล้วมันไม่แท้เลยก็จะไม่ให้ส่ง
อืม ค่ะอ่า อ่า
นะครับเนื่องจากว่าเสียเงินทั้งคู่
ใช่
นะเขาก็เสียเงินค่าส่งเราก็เสียเงินค่าส่งไง
ส่งกลับไง
อ่ะส่งกลับไง
นะกลิ้งนะหลวงพ่อพระไสยค่ะพิมพ์หน้ายักษ์สองห้าศูนย์ห้า
หน้ายักษ์หน้ายักษ์หมื่นบวกลบนะครับ
หมื่นบวกลบนะคะ
แต่ถ้าไม่สวยจะถอยลงนะ
ค่ะ
อืม
นะคะคุณพี่อภิชาบอกว่าน้ำเต้าเอียง
อืม
ปีแปดสองราคาเท่าไหร่คะ
เต้าเอียงแปดสองแพงสุดก็สามหมื่น
อ่าคุณอนุบอกว่าพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะ
อืม
รุ่นเกตมงคลปลุกเสกพร้อมกับพระกิ่งพุทโธใช่ไหม
เอออันนี้ผมไม่แน่ใจว่าว่าว่าเสกพร้อมกันหรือเปล่าแต่หน้าหน้าหน้าคับคล้ายคับคาน่าจะใช่
อืม
น่าจะน่าน่าน่าจะเสกพร้อมกลิ่งพุทโธนะครับนะแต่ยังไงเดี๋ยววันพุธเนี่ยเดี๋ยวมาบอกให้อีกทีแล้วกัน
อ๋อ
นะเดี๋ยวบอกผิดพลาดไป
<laughs>
มา <laughs> บอกว่าพี่ทำไมไม่ถามผมมันตู้อยู่ติดกันเลยอย่างเงี้ยอ่า
เดี๋ยวอาจารย์ลืมอีกอ่ะ เดี๋ยวจะลืมอีกเนี่ยนะคะคุณแม่บอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวอาจารย์อยากให้คุณแม่เขาส่งรูปมาให้ดูทางไหนนะ
จ้ะ ศูนย์สอง
เออไม่ใช่สิไม่ใช่ศูนย์สองสิ
เอ้ยไม่ใช่ศูนย์สองดิศูนย์แปดสองห้าเก้าแปดสองสามห้าห้านะครับเบอร์ส่วนตัวเลย
นะคะส่งส่งส่งมาเลย
เอ๊ะวันนี้คุณออยพาเสียขบวนเลยเนี่ยเห็นไหม
เนี่ยไหมว่าหนูเนี่ยเห็นไหมแม่ <laughs> ดื่มน้ำก่อนนะคะอ่ะตอนนี้นะคะเปิดสายอยู่นะคะ ศูนย์สองหกเจ็ดแปดหกเจ็ดหกหนึ่ง
อืม
นะ หรือว่าส่ง เอส เอ็ม เอส มาค่ะ สี่สองสามศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะคะ ตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ สาม นาทีเท่านั้นเอง
สามนาที
ถ้าโทรมาก็ยังน่าจะได้สักอีกสัก
ได้ได้ได้สองสามสายอ่ะ
สองสามสายโดยประมาณนะคะ
นะ
รีบโทรเข้ามานะคะ หรือว่ามีคำถามใดๆเนี่ย
ครับ
ส่งมาไว้ได้เลยค่ะ ในเพจ พระเครื่องสุวรรณภูมินะคะ
ได้เลยนะครับส่งคำถามทิ้งไว้เลย
ตอนนี้เนี่ยคิดว่า หลายคนกำลังเดินทางละอาจารย์ เพราะว่าวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งวันหยุดชดเชย
เดินทางไปไหนอ่ะวันนี้มันเป็นวันหยุดนะเดินทางกลับ
เดินทางกลับกรุงเทพนะคะ
อืม
หรืออ่าวัดพระผง อ่ามีสายขอสายก่อนละกัน
อืม
สายเชิญค่ะ
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอ่อหลวงพ่อคูณปีหนึ่งสองเหรียญกลมเท่ากับเหรียญ ห้าตังตังทองมีไหมครับ
มันหนึ่งหนึ่งสามมั้งพี่ถ้าจำไม่ผิดอ่ะเหรียญกลมใช่ไหม
ผมนี่เขียนไว้หนึ่งสองฉลอง พระนะครับปีหนึ่งสอง
เอ้ผมไม่แน่ใจว่ามันหนึ่งสองหรือหนึ่งสามวะ
ผมผมนี่แบบปั๊มปั๊มหนึ่งสองว่าเหรียญทองนะครับผม
เป็นเหรียญรูปไข่หรือเหรียญกลมถ้าเป็นเหรียญ
เหรียญกลมครับเหรียญกลมผมเหรียญลูกลูกไข่ผมก็มีเหรียญนี้ผมมีเหรียญกลมด้วยผมเข้าใจเป็นลูกนี้ไม่เคยเห็นเหรียญกลม
มันมันมีครับมันมีแต่ผมจำไม่ได้มันไม่มีหนึ่งสองนะผมผมทำไม่แน่ใจไม่หนึ่งสามก็หนึ่งสี่เนี่ย
อ๋อเหรอครับผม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 ปั๊มไม่หนึ่งสองเลยฉลองสร้างพระนะครับผมเหรียญกลมผมต้องแปลกใจอยู่
เออ เออ อันนี้ไม่เคยเห็นลองส่งรูปมาดูหน่อยสิจะได้เป็นกรณีศึกษา
ไม่มีอะครับผม
อืม
ค่ะ ไม่มี ไม่มีที่ส่งใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่มีที่ส่งใช่ไหม
ครับผมเดี๋ยวดูให้ครับ
อ๋อครับครับครับอ่า
อ๋อ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพระผงที่
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พระผงพิมพ์เล็บมือวัดเงินค่ะ
อืม
คลองเตย
วัดเงินคลองเตยก็อยู่ประมาณ สามพัน นะครับ
ค่ะ อ่า พี่เปี๊ยกถามมาว่าหลวงพ่อหน่ายปีสองหนึ่งรุ่นปืนแตกราคาเท่าไหร่คะอาจารย์
ผมว่าอยู่พันต้นๆนะ
อยู่พันต้นๆ
ครับ
นะคะ ราคาอยู่พันต้นๆนะคะ อ้าว
วัดเงินคลองเตยเนี่ย
นะเวลาใกล้หมดละ อีกนิดเดียว
น่าเก็บนะ
ทำไมล่ะ
มันเป็นของดีราคาถูกนะครับและเป็นผ้าเนื้อผงเหมือนกันเอาไว้ดูบางขุนพรหมได้นะครับเนื่องจากว่าวัดเงินคลองเตยเนี่ยน้ำเขาท่วม
อืม อื ม
นะครับเดี๋ยวนี้วัดไม่มีแล้วนะ
ค่ะ อ่า
น้ำเขาท่วมบ่อยเพราะฉะนั้นแล้วคาบกรุใกล้เคียงกันเนื้อใกล้เคียงกันเวลา
ค่ะ อ่า
เราอยากดูสมเด็จเป็นเนี่ยให้ไปดูวัดเงินคลองเตยนะครับ
ค่ะนะคะ อ้าว เวลาหมดแล้วนะคะ รายการพระเครื่องสุวรรณภูมิโดยอาจารย์รัน
ครับ
มรดกไทย ขอบคุณทุกสายที่โทรเข้ามานะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกการแชร์ทุกการกดไลค์ด้วยนะ กลับมาพบกันใหม่ในวันพุธที่จะถึงนี้นะคะ
ครับ
วันนี้หมดเวลาแล้ว อาจารย์รัน และดิฉันออยต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ